ได้ค่ะกำลังไปค่ะ มีรองเท้ากับหมวกเอาไปให้ดูค่ะ ค่ะ
ครับ พัสดุมาส่งครับ เสร็จรับด้วยครับ นี่ขอบคุณครับ
พี่
ครับ
ถ้าหนูอยากจะขายหมวกกับรองเท้าถักไปเมืองนอกหนูส่งของกับพี่ได้ปะ
ได้สิครับ
งั้นหนูส่งไปประเทศอะไรที่คนออกจากบ้านไม่ได้
โมร็อกโก
โมร็อกโก งั้นประเทศอะไรที่มองเห็นได้ไกลจากนอกโลก
ก็เด่นมากไงโธ่ทีเนี้ยเพื่อนพี่อยู่ส่งได้สบาย
ประเทศอะไรไม่มีเสื้อไม่มีกางเกงรัดๆใส่
อ๋อ อิสราเอลไง ประเทศเนี้ยเพื่อนพี่ก็อยู่ส่งได้ชิว
เคยเยอะแบบนี้เงินหนูส่งไปทุกประเทศเลยนะคะ
ๆได้เลยครับ
ธุรกิจโตไวส่งของขายได้ไกลกว่าเดิม ไปรษณีย์ไทยวางใจส่งไกลทั่วโลก